สวัสดีค่ะทุกคน เมนูวันเที่ยงนี้ทำยำถั่วพูไข่ยางมะตูม เปิดสูตรดูแล้วเราว่าเราทำได้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เก็บถั่วพูไปทำยำถั่วพูกันค่ะ นี่ค่ะถั่วพูที่เราเก็บได้ มาดูกันว่าในตู้เย็นมีของสดไรมั่ง ได้กุ้งได้ไก่ปลานี่เอามาไว้ทอดขี้มิ้นในหนองเบสตะวันเย็น เดี๋ยวเราล้างแล้วก็ปอกกุ้งให้เรียบร้อย ถึงไก่เราก็ซับตั้งไว้ ส่วนไข่นี่เราก็จะเอามาต้มทำไข่ยางมะตูม ถั่วพูพอล้างเสร็จเราก็เอามาหั่นค่ะ หั่นบางๆไม่ต้องหน้าแรง มือเที่ยงนี้ทำยำถั่วพูค่ะ ผ้ามะนาว ฟ้านพริกหัวหอมไว้ ต้มน้ำค่ะ เอาถั่วพูที่คว้านไว้ลงไปลวก ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะ ลวกถั่วพูพอไม่ให้ถั่วพูของเรามิ่นเคี้ยวเวลาเอาไปยำ ใส่น้ำทีค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย ใส่กุ้ง ลวกพอกุ้งกับไก่สุกนะคะ มาเตรียมยำกันค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ คนค่ะทุกคน คนให้เขาละลาย บีบมะนาวใส่ลงไป ความเปรี้ยวตามชอบ หอมมากทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำพริกเผาค่ะ ประมาณสองช้อน อืม อร่อย คนค่ะทุกคนให้ละลาย ละลายก่อนนะคะ โอ้โห สีน่ากินมาก ใส่พริกค่ะ ใส่หัวหอม กุ้งกับไก่ค่ะ ที่ล้วนไว้กับกะทิเอามาใส่เลย คนค่ะคน ถั่วพูค่ะที่ลวกไว้ ใส่ลงไปเลย คนค่ะทุกคน คนในข้าวกัน ใส่มะนาวค่ะ มะนาวที่เป็นเนื้อมะนาวอะ จัดจานค่ะ ไข่ค่ะทุกคนที่เราต้มไว้เมื่อตะกี้ ต้มได้สวยมากๆ สวยมากอะทุกคน สวยจริงๆ สวยอย่างแบบไม่หั่นผ้าเลยอะ เมนูยำถั่วพู ใส่กุ้งใส่ไก่ ใส่ไข่ต้ม น่ากินมากๆเลยทุกคนเนอะ เสร็จแล้วค่ะ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะทุกคน อืม กินกับข้าว รสชาติคล้ายๆต้มยำถั่วพูทุกคน ต้มยำแบบเข้มข้นนั้น กินร้อยแล้วนะ นี่ครั้งแรกนะคะ กินยำถั่วพูแล้วก็ไม่เคยทำด้วย พอไปเปิดสูตรถึงเจอถึงมันมันน่ากินน่ะ พอน่ากินถึงต้องจัดเลยค่ะ ราดเลยค่ะ ราดน้ำยำค่ะ คำมันใหญ่ไปทุกคน อือหือ
ชิมก่อนยังไม่เคยกินนะ สูตรสูตรไม่ดาว อืม ยำแบบต้มยำไข่